เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่าห้าไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา ชวลิต วณิชนานันท์ครับกระบี่มือหนึ่งรถยนต์สองนะครับวันนี้ผมมีรถสวยๆกว่าห้าลำและสี่ลำ เป็นเจ้า Mazda CX-5 สวยจริงๆเป็นรถ SUV ที่น่าใช้มากๆเลยนะครับนะครับแล้วก็เป็นโฉมใหม่หมดเลยและทำแคมเปญราคาเดียวส่วนลดกระหน่ำและ summer sale นะครับต้อนรับโชว์รูมใหม่ของเรานะฮะนะครับต้อนรับโชว์รูมของเรานะครับ ครับเอามาดูกันเลยฮะ CX-5 นะครับ สวยทุกลำโฉมปัจจุบันเลยนะฮะเอาวันนี้เอาคัดของดีเกรด เอ มาเลยนะฮะ โฉมใหม่โฉมปัจจุบันเลยนะครับเพื่อนครับนะฮะ คันแรกนะครับ ปียี่สิบนะครับคันนี้นะปีสิบเก้านะครับ ปีสิบเก้าคันที่สองนะครับ คันที่สามนี้ปีสิบแปดนะครับ คันที่สี่ปีสิบแปดมีทุกสีเลยเพื่อนๆฮะ มีทุกสีเลยนะ วันนี้มาจัดแคมเปญ Mazda CX-5 ให้เพื่อนๆนะฮะ ที่ชื่นชอบรถ SUV นะครับทำไมผมถึงชอบ Mazda เพราะว่ารถ Mazda เป็นรถที่ขับดีครับราคาป้ายแดงแพงมากๆเพื่อนๆฮะอยู่บนฟ้าเลยล้านสี่ล้านห้าล้านหกนะครับ แต่ว่าเป็นรถมือสองในราคาหายไปเป็นล้านเลยเพื่อนฮะ หายไปเป็นล้านเลยเพื่อนฮะเชื่อไหมฮะหายไปเป็นล้านเลยนะครับเพื่อนครับวันนี้นะผมมาทำวันไพ่ราคาเดียวเลย ราคาเดียวเลยเพื่อนฮะนะครับใครมาก่อนได้ก่อนฉลองฉลองโชว์รูมใหม่นะครับเคยตั้งราคาไว้เจ็ดแสนกว่าวันนี้ลดไปให้เกือบแสนบาทนะเพื่อนเพื่อนครับลดให้เกือบแสนบาทฮะเมื่อก่อนนู้นตั้งราคาเจ็ดแสนสาม เจ็ดแสนสี่ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันบาท เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันบาททุกคันเลยนะฮะวันนี้ผมลดให้เก้าหมื่นบาทลดให้เก้าหมื่นบาทนะฮะเหลือเพียงแค่หกแสนห้าหมื่นแปดพันบาททุกคันเลยเพื่อนฮะนะครับหกแสนห้าหมื่นแปดพันบาททุกคันเลยนะฮะสีขาวนี่คันนี้ไม่ใครมาก่อนได้ก่อนเอาไม่น้อยไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับคันนี้ไม่เจ็ดหมื่นปีสิบแปดนะครับ คันนี้ไม่แปดหมื่นปีสิบแปด คันนี้ไม่ห้าหมื่นปีสิบเก้ามาก่อนได้ก่อนเลยไม่ห้าหมื่นปีสิบเก้านะครับ คันนี้ปียี่สิบไม่แสนสี่ไม่แสนสี่สีดำนะฮะ ใครมาก่อนได้ก่อนผมขายราคาเดียวเลยนะเคยตั้งไว้ทั้งหมดนี่นะฮะเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันบาทวันนี้ลดสุดพิเศษให้เพื่อนๆเลยนะครับนะครับคันนี้นะฮะ ปียี่สิบ ไมล์แสนสี่หมื่นกิโลได้ปีใหม่นะเลขไปแสนสี่หมื่นกิโลนะเพื่อนๆครับนะตัวรองท็อปนะสวยงามได้สีดำมือเดียวป้ายแดงออกห้าง เล่มครบเอกสารครบคู่มือครบรถสวยกิ๊บนะสภาพดีนะครับทุกคันรถทุกคันของเรามีใบรับประกันทุกคันออกใบการันตีให้คุณ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเป็นสีเป็นเครื่องกรอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมใบแท้โอนได้นะครับรถสีดำสวยมากนะครับเอาราคาเดียวไปเลยนะฮะเจ็ดแสนสามแปดไม่ขายขายหกห้าแปดพอ หกห้าแปดไมล์แสนสี่รถสวยมากนะฮะเพื่อนฮะ สวยกิ๊บเลยเพื่อนฮะสวยกิ๊บเลยโอ้โหแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ
วิทย์สวัสดีครับ
ใครนะ
คุณโกวิทสวัสดีครับ
พี่โกวิทสวัสดีครับพี่โกวิทครับนะฮะ เป็นรถ SUV ที่หรูหราดูดีมีเสน่ห์แล้วก็น่าใช้ขับโคตรดีเลยนะฮะราคาตกเยอะแล้วเป็นเจ้าของได้เลยนะฮะเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะฮะ ใหม่ใหญ่หรูหรานะฮะแล้วก็น่าใช้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะครับ รถทุกคันผ่อนเดือนละ หมื่นหนึ่งพัน บาทหมดเลยนะวันนี้ผมทำแคมเปญสุดพิเศษและรับประกันให้เพื่อนๆสองปี สองหมื่น กิโล สองปี สองหมื่น กิโลเลยรับประกันแคมเปญใหม่ๆสองปี สองหมื่น กิโลช่วงนี้เปิดโชว์รูมใหม่ผมให้แคมเปญรถด้วยแจกแคมเปญด้วยนะฮะสองปี สองหมื่น กิโลนะครับเพื่อนๆครับรับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้สองปี สองหมื่น กิโลเพื่อนครับนะฮะให้เพื่อนปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะรับประกันซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนครับ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทสวยหรูดูดีมีเสน่ห์นะครับเพื่อนครับนะฮะนะครับนะพาไปดูคันนี้เลยคันนี้ต่อเลยฮะนะครับไม่น้อยที่สุดนะ ห้าหมื่น กิโลเอง ห้าหมื่น กิโลนะฮะตัวท็อปด้วยนะฮะผมขายราคาเดียวกันเลยขี้เกียจคุยยาวนะฮะ ปีสิบเก้านะฮะ ห้าหมื่น กิโลแท้ๆ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน ไม่ขายไม่ขายเอา หก ห้าแปด หกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทสีเทาโคตรสวยเลยเอาถ่ายเลยตอนนี้ตัวท็อปเลยตัว เอส พี นะฮะใครมาก่อนได้ก่อน หกห้าแปดเพื่อนๆฮะ สวยหล่อดูดีมีระดับเท่มากๆนะครับหกห้าแปด นะครับ ผมบอกให้เลยนะรถครั้งนี้เนี่ยรถเยอะมากแล้วก็แถม โปรโมชั่นสองปี สองหมื่น กิโลรับประกันให้คุณทุกอย่างเลยนะเพื่อนครับ เปิดฉลองโชว์รูมใหม่นะฮะผมไม่เคยรับประกันขนาดนี้นะฮะ อย่างมากก็หนึ่งปี สองหมื่น กิโลนี่สองปี สองหมื่น โลนะเพื่อนนะครับเอาไปเลยนะฮะสองปี สองหมื่น โลนะครับเพื่อนครับ หกห้าแปดใหม่กิ๊บเลยรถสวยมาก ห้าหมื่น กิโลนะครับ มีแอร์หลังครบ cruise control ครบนะฮะ และพวงมาลัย multifunction ครบทุกอย่างครบนะฮะ รุ่นนี้ตัวท็อปมีฝาท้ายไฟฟ้าด้วยเพื่อนๆนะนะครับ หล่อมากๆเลยนะได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับเพื่อนๆครับหล่อมากนะครับ เฟี้ยวฟ้าวเลยฮะ นะฝาท้ายไฟฟ้าทุกคันเลยเพื่อนฮะนี่ฮะเสน่ห์ของเขานะฮะเพื่อนๆฮะ หล่อจริงๆนะเพื่อนๆฮะ เอานะห้าหมื่นกิโลใครอยากได้มาเอาไปเลยนะครับมีใครพูดคุยอะไรป่ะ เอาคันที่สามเลยนะฮะคันนี้ก็แปดหมื่นกิโล แปดหมื่นกิโลเพื่อนฮะหล่อเฟี้ยวฟ้าวเลยสีบรอนซ์เงินนะฮะ สีบรอนซ์เงินแปดหมื่นกิโลสวยรถทุกคันมือเดียวป้ายแดงออกห้างเล่มทะเบียนครบเอกสารครบคู่มือครบกุญแจครบสองชุดทุกอย่างครบถ้วนนะครับ book service ครบมีใบเข้าศูนย์ทุกคันทุกคันทุกคันนะครับทุกอย่างเรารับประกันให้คุณเลยนะฮะชัวร์แน่นอนนะครับซื้อเงินสดหกห้าแปด หกห้าแปดไม่ต้องเสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะซื้อเงินผ่อนนะฮะผ่อนเดือนละหมื่นหนึ่งพันบาททุกคันไปเลยหก ห้าแปดเพื่อนๆฮะ นะครับ เราตั้งใจจัดสรรรถสวยเกรด A คันนี้พลาสติกจะไม่แกะเลยที่หัวเสา A เสา B เนี่ยฮะเพื่อนๆฮะ โอ้โหอยู่เลย เสา A B เนี่ยฮะ สภาพใหม่กิ๊บเลยนะฮะ ซื้อในราคาแบบนี้โคตรคุ้มเลยนะฮะหกแสนห้าหมื่นแปดพันบาทได้รถดีๆไปใช้นะออปชั่นเยอะๆ SUV ขนาดใหญ่คุณภาพเกรด A นะเพื่อนครับกล้ารับประกันราคาซื้อคืนทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟแนนซ์นะผ่อนเดือนละหมื่นหนึ่งพันบาทมีเงินเดือนหมื่นสองหมื่นสาม ใครมีเงินเดือนสองหมื่นสามมาเอาสี่คันนี้ไปเลยนะครับไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับถ้าคุณไม่ติดแบ็คลิสต์นะมาเอาไปเลยนะครับ ไม่ติดแบ็คลิสต์มาเอาไปเลยนะเพื่อนๆนะนะครับมีแอร์หลังครบอะไรครบสวยกิ๊บทุกคันสภาพใหม่ป้ายแดงทุกคันเพื่อนๆครับ รถของเรานะรับประกันเลยว่า ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรองไมล์ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนได้ไม่มีสวมซากสวมทะเบียนอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนครับ นะรถใหม่จริงๆนะแปดหมื่นกิโล แปดหมื่นกิโลนะฮะนะ สวยจริงๆฮะแปดหมื่นกิโลหกห้าแปดเอาไปเลยหกห้าแปดทุกคันวันนี้เคยตั้งไว้เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันวันนี้รถฉลองเปิดโชว์รูมใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะฮะนะครับหกห้าแปดคันสุดท้ายใครไม่ชอบสีสีเอาสีขาวไป คันนี้เจ็ดหมื่นกิโลแท้ๆเรารับประกันนะฮะเลขไมล์แท้ๆหาเลขไมล์น้อยๆหายากนะเพื่อนๆครับ เจ็ดหมื่นกิโลนะฮะหกแสนห้าหมื่น แปดพันบาท สีขาวมุกตัวท็อปที่สุดนะครับนะฮะนะครับเอาถ่ายภายในนะฮะ สวยหล่อเท่มีสไตล์เจ็ดหมื่นเจ็ดพันกิโลแท้ๆฮะ สวยสุดๆไปเลยเพื่อนฮะ นะบอกให้เพื่อนๆเลยว่าผมตั้งใจหารถสวยๆมาให้เพื่อนๆนะครับเสพกันนะฮะเพื่อนฮะ ท่านไหนมีปัญญาเสพได้เสพไปเลยนะเรารับประกันซื้อคืนคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ หากพบว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องต่อไม้ ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนได้นะครับสวมซากสวมทะเบียนนะฮะรับซื้อคืนทันทีไม่ต้องคุยเยอะนะเพื่อนๆครับนะฮะ ประสบการณ์เรากว่าสามสิบปีเราซื้อขายรถมากว่า สามหมื่น คันแล้วเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือสองอย่างแท้จริงให้เพื่อนๆปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆครับนะฮะ พลาสติกจะไม่แกะเลยเพื่อนดูเด็กคันนี้สีขาวพลาสติกจะไม่แกะเลยเพื่อนๆฮะนะเบาะหนังเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะฮะเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยทุกคันสวยหมดเพื่อนฮะ ฝาท้ายไฟฟ้าครบถ้วนหมดเพื่อนๆ โอ้โหเพื่อนหล่อทุกคันเลยเพื่อนฮะเนี่ยเปิดฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ย เนี่ยฝาท้ายไฟฟ้าหมดเพื่อนๆฮะ นะ เนี่ยเปิดทุกคันเลย เนี่ยเพื่อนๆดูเด็กฝาท้ายไฟฟ้าหมดเลยเพื่อนฮะโอ้โหเพื่อน หล่ออย่างนี้จะมาเอาไปไหมนะฮะ นะครับ ห้าหกแสนห้าหมื่นแปดพัน one price นะฮะ one price ราคาเดียวโปรโมชั่นนะฮะเปิดฉลองโชว์รูมใหม่นะฮะสองปีสองหมื่นกิโลไม่เคยให้ขนาดนี้นะฮะกระบี่มือหนึ่งไม่เคยให้ขนาดนี้นะครับเพื่อนครับ คุ้มค่าเบาราคากับออปชั่นหล่อๆสวยๆเต็มๆนะฮะนะครับ มีแทบทุกสีเลยนะฮะสีดำสีขาวสีเทาอ่อนเทาแก่โอ้โห สวยใหญ่เลยฮะ นะฮะสวยจริงๆเพื่อนๆฮะ ใครอยากได้มาจับมาจองเป็นเจ้าของเลยนะฮะนะฮะ เราย้ายแล้วนะฮะเรามาอยู่ที่ใหม่แล้วใหญ่กว่าเดิมนะครับโชว์รูมมาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิมนะครับบนพื้นที่กว่าห้าไร่ ก่อนถึงเซ็นทรัลศาลายาสองร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือขาออกนอกเมืองนะครับนะครับเพื่อนๆมาเยี่ยมเราได้เลยนะครับเพื่อนครับนะฮะนะครับรถสวยดีมีเสน่ห์นะฮะนะครับนะบอกให้เลยว่าเราตั้งใจเสิร์ฟรถสวยๆใหม่น้อยๆสภาพดีให้กับเพื่อนๆนะครับนะครับมาแล้วครับเพื่อนๆฮะทุกคันขับได้หมดสวยจริงๆเพื่อนๆฮะ เอาไปเก็บก่อนนะเพื่อนๆฮะนะครับเพื่อนๆท่านไหนอยากได้มาไปเลยเพื่อนๆนะโอ้โหสวยไหมเพื่อนๆฮะ สวยทุกคันนะเพื่อนๆฮะนะครับหล่อทุกคันเลยนะฮะ นะครับ สวยๆเลยนะฮะหกแสนห้าหมื่นแปดพันบาท รับประกันสองปีสองหมื่นกิโลเลขไมล์น้อยทุกคันเพื่อนๆนะเอาไปเลยนะฮะนะครับ